กราบเรียนท่านประธานประธานวุฒิสภานะครับประธานวุฒิสมาชิกนะครับกับผมนายกอบศักดิ์
ให้หายเคลียร์หน่อย
ดวงดีเลขาธิการสมาคมธนาคารไทยนะครับขอเรียนชี้แจงท่านเสรีดังนี้นะครับจริงๆในระบบการธนาคารเนี่ยต้องเรียนว่า ตัวเงินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเดิมเนี่ยมันมีธนบัตรมาเกี่ยวข้องนะครับแล้วเวลาฝากเงินเนี่ยเราก็เอาเงินไปฝากที่แบงค์นะครับแต่ตอนนี้ในระบบ การพัฒนาที่มันมี เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย ธุรกรรมที่ทำปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ใช้ธนบัตรแล้วนะครับมันใช้ระบบดิจิทัลเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะโอนเงินระหว่างธนาคารหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นการโอนเงินโดย ใช้การโอนเงินที่ไม่มีธนบัตรเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเวลาทางประชาชนไปซื้อของที่ต่างๆเนี่ยนะครับเวลาจ่ายเงินชำระค่าสินค้าต่างๆเนี่ยก็ใช้ QR เป็นตัวจ่ายไม่ได้เอาเงินสดเป็นตัวจ่ายเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตัวเงินเนี่ยมันก็จะถูกโอนไปโดยไปพร้อมกับตัวเลขที่ท่านได้จ่ายไปนะครับอันนี้เรียนชี้แจงไว้เบื้องต้นอย่างนี้นะครับ